สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Tasanook24 ช่องที่พร้อมนำเสนอเรื่องราวร้อนแรงกระแสดัง และเหตุการณ์สำคัญจากทั่วโลก วันนี้เรามีเรื่องราวที่ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ กับโมเมนต์แห่งประวัติศาสตร์ในวงการบันเทิงระดับโลก ลิซ่า BLACKPINK ศิลปินสาวไทยที่สร้างชื่อเสียงไปไกลระดับอินเตอร์ได้รับเกียรติขึ้นโชว์บนเวทีออสการ์ 2025 ในการแสดงสดุดีตำนานภาพยนตร์ James Bond ที่ครองใจคนดูมานานกว่า 60 ปี ไม่ใช่แค่โชว์ธรรมดาแต่เป็นเวทีที่รวมพลังของ3ศิลปินตัวท็อปแห่งยุคลิซ่า โดจา แคท เรย์กับโชว์สุดอลังการที่ทำให้เวทีต้องลุกเป็นไฟ ลิซ่าปรากฏตัวในชุดเดรสสีดำสุดหรูพร้อมโหนสลิงลงมาจากด้านบนเวที ก่อนจะระเบิดพลังเสียงในบทเพลง Live and Let Die ที่สะกดทุกสายตาด้านโดจา แคทก็จะเต็มกับเพลงคลาสสิก Diamonds Are Forever ในลุคสุดเซ็กซี่ และเรย์ส่งพลังสะกดใจด้วยเพลง Skyfall ที่ทำให้ทุกคนขนลุกไปตามๆกัน การแสดงนี้ไม่ใช่แค่โชว์แต่เป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ ที่รวมทั้งความอลังการงานศิลปะทางดนตรี และการตีความใหม่ของตำนาน James Bond ที่คนทั่วโลกต้องพูดถึง Tasanook24 จะพาคุณไปเจาะลึกทุก detail เบื้องหลัง พร้อมวิเคราะห์ถึงความหมายของโชว์นี้ทำไมการแสดงของพวกเธอถึงเป็นที่กล่าวขวัญไปทั่วโลก เราจะพาคุณไปดูแบบเจาะลึกทุกแง่มุม พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับเวทีออสการ์ 2025 กลายเป็นอีกหนึ่งค่ำคืน ประวัติศาสตร์ เมื่อลิซ่า BLACKPINK ศิลปินสาวไทยระดับโลกได้รับเกียรติขึ้นโชว์ในภาคสดุดีตำนานภาพยนตร์ James Bond ที่ครองใจแฟนหนังมากว่า 60 ปี แต่ที่ทำให้โมเมนต์นี้เป็นกระแสระดับโลกไม่ใช่แค่การแสดงธรรมดาธรรมดา เพราะลิซ่า โดจา แคท เรย์ได้รวมพลังกันสร้างโชว์สุดอลังการที่ผสมผสานดนตรีการเต้นและความเป็นภาพยนตร์แอคชั่นไว้ได้อย่างลงตัว ลิซ่าสะกดทุกสายตาด้วยการโหนสลิงลงมาพร้อมพลังเสียงสุดกระหึ่มในเพลง Live and Let Die ขณะที่โดจา แคทสะกดอารมณ์คนดูด้วยเพลงคลาสสิก Diamonds Are Forever และเรย์ปิดท้ายด้วยพลังเสียงอันทรงเสน่ห์ในเพลง Skyfall ไม่ใช่แค่แฟนๆที่หลงรักโชว์นี้แต่นักวิจารณ์และสื่อทั่วโลกต่างพูดถึงความยิ่งใหญ่ของการแสดงนี้ว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดของออสการ์ปีนี้ ทำไมโชว์นี้ถึงถูกยกให้เป็นที่สุดของปี การเลือกเพลง และแนวคิดเบื้องหลังบอกอะไรเราได้บ้าง Tasanook24 จะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลังโชว์สุดยิ่งใหญ่นี้แบบจัดเต็ม การแสดงของลิซ่า BLACKPINK บนเวทีออสการ์ 2025 ไม่ใช่แค่โชว์ธรรมดาแต่มันคือปรากฏการณ์ที่รวมเอาพลังของดนตรีศิลปะและความหมายทางวัฒนธรรมมาถ่ายทอดผ่านบทเพลงในตำนาน Live and Let Die ซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ James Bond ภาคเดียวกันเมื่อปี 1973 แต่ทำไมต้องเป็น Live and Let Die ทำไมลิซ่าถึงเลือกเพลงนี้ เพลง Live and Let Die แต่งโดยพอล มิคาร์ทนีย์และวิงส์เพื่อใช้ประกอบภาพยนตร์ James Bond Live and Let Die 1973 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเพลงประกอบหนังบอนด์ที่ทรงพลังที่สุดตลอดกาลด้วยเนื้อหาที่สะท้อนถึงโลกแห่งสายลับที่เต็มไปด้วยการเอาตัวรอดการหักหลังและการตัดสินใจที่ไม่มีที่ว่างให้กับความอ่อนแอ และใครจะเหมาะกับการนำเสนอพลังของเพลงนี้มากกว่าลิซ่า BLACKPINK ลิซ่าสัญลักษณ์แห่งพลังและความกล้าหาญ ตั้งแต่ก้าวเข้าสู่วงการเคป๊อปจนกลายเป็นศิลปินระดับโลกลิซ่า BLACKPINK ต้องเผชิญกับแรงกดดันความท้าทาย และการต่อสู้เพื่อความฝันของเธอไม่ต่างอะไรกับธีมของเพลง Live and Let Die และบนเวทีออสการ์เธอถ่ายทอดเรื่องราวนี้ผ่านโชว์ที่เต็มไปด้วยพลังตั้งแต่การโหนสลิงลงมาจากด้านบนเวทีในชุดเดรสยาวสีดำสุดหรูจนถึงการใช้เสียงอันทรงพลังที่สะกดทุกสายตาในฮอลลีวูด แต่ลิซ่าไม่ได้แค่ร้องเธอแสดงทุกอารมณ์ผ่านการใช้เวทีตั้งแต่จังหวะดุดันของดนตรีไปจนถึงการเคลื่อนไหวที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งของตัวละครสายลับ สกอร์เพลงการตีความใหม่ของเพลง Live and Let Die ในต้นฉบับเพลงนี้มีความดิบและร็อกหนักๆตามสไตล์ของพอล มิคาร์ทนีย์แต่ในการแสดงของลิซ่าเธอได้นำเสนอออกมาในเวอร์ชั่นที่มีความโมเดิร์นมากขึ้นผสมผสานเสียงร้องแบบป๊อปร็อกและดนตรีออเคสตราที่เสริมความอลังการทำให้เพลงนี้เข้ากับเวทีออสการ์มากขึ้น การเรียบเรียงใหม่ยังใส่ลูกเล่นทางดนตรีที่เพิ่มความเป็นภาพยนตร์ทำให้รู้สึกเหมือนกำลังดูฉากแอคชั่นของ James Bond ที่เต็มไปด้วยความลุ้นระทึก การเต้นและท่าทางเมื่อสายลับมาพบกับศิลปินระดับโลก โชว์ของลิซ่าไม่ใช่แค่การร้องเพลงแต่ยังมีท่าเต้นที่ออกแบบมาอย่างลงตัว โดยได้รับแรงบันดาลใจจากฉากแอคชั่นของ James Bond เธอใช้การเคลื่อนไหวแบบสายลับผสมผสานกับการเต้นที่ดูลื่นไหลแต่แฝงไปด้วยความแข็งแกร่ง มีจังหวะที่เธอใช้การเคลื่อนที่แบบเงียบๆเหมือนนักสืบก่อนจะระเบิดพลังในช่วงไฮไลท์ของเพลง และที่สำคัญคือช่วงท้ายของโชว์ที่เธอปิดจบด้วยท่าโพสที่คล้ายกับ Gunbarrel Sequence อันเป็นเอกลักษณ์ของหนัง James Bond ลิซ่า ศิลปินหญิงเคป๊อปคนแรกที่ขึ้นโชว์บนเวทีออสการ์ การขึ้นโชว์ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงอีกหนึ่งก้าวของลิซ่า แต่มันเป็นโมเมนต์สำคัญของประวัติศาสตร์ เพราะเธอคือศิลปินหญิงจากเคป๊อปคนแรกที่ได้รับเกียรติให้ขึ้นแสดงบนเวทีออสการ์ และยังเป็นตัวแทนของศิลปินเอเชียที่สามารถก้าวข้ามทุกข้อจำกัดไปได้ และเมื่อจบโชว์แทบไม่ต้องสงสัยเลยว่าเสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่วฮอลลีวูด พร้อมกับการพูดถึงโชว์นี้บนโซเชียลมีเดียที่ติดลิสต์ออสการ์ 2025 จนกลายเป็นเทรนดิ้งอันดับหนึ่งทั่วโลก หากพูดถึงแฟรนไชส์ James Bond สิ่งหนึ่งที่โดดเด่น ไม่แพ้ตัวสายลับ 007 ก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์ที่ถูกคัดสรรมาอย่างดี และแต่ละเพลงมักจะกลายเป็นเพลงที่คลาสสิกเหนือกาลเวลา ทำไมเพลงประกอบ James Bond ถึงสำคัญ สื่ออารมณ์และธีมของภาพยนตร์เพลงของ James Bond ไม่ใช่แค่เพลงไตเติ้ลธรรมดาแต่เป็นการส่งสารถึงธีมของภาพยนตร์ แต่ละภาคเช่น Skyfall ที่พูดถึงการล่มสลายของอดีต Live and Let Die ที่มีความหมายถึงการเผชิญหน้ากับอันตราย และ Diamonds Are Forever ที่สะท้อนความเป็นอมตะของอำนาจ และความมั่งคั่ง ศิลปินที่ได้รับเลือกมักเป็นศิลปินระดับโลกจากเชลิเบซี พอล แมคคาร์ทนีย์ ไปเดินไปจนถึงบิลลี่ ไอลิชเพลงของ James Bond มักเลือกศิลปินที่กำลังเป็นที่จับตามองในยุคนั้นๆ ทำให้แต่ละเพลงกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัย มีอิทธิพลต่ออุตสาหกรรมดนตรี หลายเพลงประกอบบอนด์ได้รับรางวัลแกรมมี่และออสการ์ ส่งผลให้แฟรนไชส์นี้ไม่ได้มีอิทธิพลแค่ในโลกภาพยนตร์ แต่ยังรวมถึงวงการดนตรีระดับโลก แสดงให้เห็นว่าดนตรีมีพลังมากกว่าการเป็นแค่เสียงประกอบภาพยนตร์ แต่เป็นส่วนสำคัญในการเล่าเรื่องสร้างอารมณ์ และยกระดับประสบการณ์ของผู้ชม ค่ำคืนนี้เราไม่ได้แค่ชมโชว์ แต่เราได้เห็นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นบนเวทีออสการ์ ลิซ่า BLACKPINK กับโชว์ Live and Let Die ที่ทะยานสู่ความยิ่งใหญ่ โชว์พลังเสียง และการแสดงที่เหนือชั้น จนทำให้คนทั้งฮอลล์ต้องจับตามองโดจาแคทกับ Diamonds Are Forever ที่สื่อความมั่นใจ และความหรูหราได้อย่างสมบูรณ์แบบ และเรกับ SKYFALL ที่ส่งพลังอารมณ์ลึกซึ้งจนสะกดคนดูทั้งโลก ไม่ใช่แค่โชว์ที่ดี แต่นี่คือการประกาศให้โลกเห็นว่าเพลงคลาสสิกไม่มีวันตาย และที่สำคัญพวกเรากำลังเห็นเวทีออสการ์ในรูปแบบใหม่ การผสมผสานระหว่างเสียงเพลงแอคชั่น และศิลปะการแสดงทำให้โชว์ในปีนี้เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุด แล้วคุณล่ะ คิดว่าโชว์ของใครเด่นที่สุดในคืนนี้ ลิซ่า โดจา แคท หรือเร คอมเมนต์ด้านล่างแล้วมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อยากอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงแบบลึกสุดใจ กดติดตาม Tasanook24 ไว้เลย เพราะที่นี่เราจะพาคุณเจาะลึกทุกกระแสรู้ทันทุกข่าวฮอต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะเรื่องราวเด็ดๆแบบนี้คุณพลาดไม่ได้